รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ PNK Global ผู้ผลิตปุ๋ยตราปลาวาฬบิ๊กเวล น้ำดื่มแกรน เอ เอส เอ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้า เพื่อคนรุ่นใหม่หัวใจเกษตรเช่นเคยนะจ๊ะ พบกันทุกๆ เช้าวันอาทิตย์เวลาดีดีแบบนี้เลยหกโมงครึ่งจนถึงเจ็ดโมงทางทบห้า เอช ดี กับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดในสามโลกอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมยังคงจะพาทุกคนไปตามติดภารกิจของดรรัชนีมหานิยมท่านประธานคนสวยคนนี้ว่าเขาจะพาพวกเราไปท่องเที่ยวที่ไหน ไปเจอเจอกับอะไรไปลุยนาลุยป่าลุยสวนหรือว่าขึ้นเขาลงห้วยโอ้ยกับสาระดีๆของบริษัท PNK นั่นเองไปติดตามกันเลย
P N K Global twenty-four.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมบดินทร์ครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับ พบกับเรานะครับในรายการเกษตรสนามเป้านะครับ ทุกวันอาทิตย์หกโมงครึ่งนะครับ
จ้ะตอนเช้าๆเลย วันนี้พาท่านผู้ชมมาไหนเอ่ย
จังหวัดอยุธยาเหมือนเดิม เพราะว่าภารกิจเราจะเสร็จสิ้นในวันนี้ครบเก้าวัด
รายการ โหขาดอีกสองวัดใช่ไหม
ครับผม แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่วัดสามวิหารนะครับ
ปกติเขามีแค่วิหารเดียวแต่นี่
ที่นี่มีสามวิหาร
โอ้โห นี่ต้องมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแน่เลย
พระนอนอายุกว่าเจ็ดร้อยปี
อ่า นี่นะ
ใช่
โอ้ค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในแล้วก็ไปดูเรื่องราวของวัดนะครับ ว่าทำไมถึงมีชื่อว่าวัดสามวิหาร
ค่ะ สามวิหาร
วัดเนี้ยมีใบเสมาทั้งหมดสิบเจ็ดใบ
อืมเก่าแก่เลย
แล้วมีใบนี้แหละครับใช่ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลย แล้วใบนี้เป็นใบที่โดนกระสุนปืนใหญ่ยิง
ค่ะ โอ้โห
ไม่แตก
ไม่แตกด้วย
ใช่ แต่เป็นรู
ก็ยังกระเทาะได้แค่นั้นน่ะถือว่าแบบโห
กระเทาะใช่ ใช่ครับ
เขามีมนต์ขลังอ่ะใช่ปกตินี่นะ
เห็นไหมไม่ถึงวัดนะอืม
ลูกขนาดนี้อาจารย์เป็นอาจารย์ทาย
ตูม ตูม
อยากให้ มาชมกันเนาะ
ครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ
โดน โดนปืนใหญ่เลย
ของอย่างนี้ อืมแค่แบบสิวๆ
เนาะ
อ่านะครับถ้าอยากอยู่ยงคงกระพันก็เอาไปเลี่ยมห้อยคอ
มา โอ้โห
เอ้ยเมื่อกี้ที่บอกว่ามีพระนอนอายุเจ็ดร้อยปี
จริงเหรอ
เดี๋ยวไปดูกัน
รุ่นเดียวกับอาจารย์เลยสิ อ่ะไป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 
สยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยสวยงามร่มเย็น
และตอนนี้ก็มาอยู่ตรง
พระนั่ง
พระนั่ง
อ่าเมื่อกี้ไปพระนอนอ่าพระนอนนะก็คือหนึ่งวิหาร
เมื่อกี้ พระนอนแล้ว ใช่อายุ
พระนั่งก็อีกหนึ่งวิหาร
อายุเจ็ดร้อยปีนะนี่
ใช่น่าน่าจะมาพร้อมๆกัน
แล้วเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์มีหมอนด้วยเนาะ
ครับ ใช่
ปกติเนี่ยพระนอนเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหน
จะเป็นเท้าเฉยๆใช่ไหมเท้าเศียรเฉยๆ
ใช่ใช่เท้าเสียนเฉยๆแต่นี่มีหมอนด้วย
อืมอิง
อ่า
ก็น่าจะแบบว่าเป็นกุศโลบายได้ว่าถ้ามาปิดทองมาขอพรก็จะมีคนเกื้อหนุนอะไรอย่างนี้ค้ำชูเราเนาะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
อืมนะครับแล้วอีกวิหารหนึ่งที่ว่าสามวิหารเนี่ยคืออีกอีกวิหารหนึ่งคือพังไปแล้วทรุดโทรมไปแล้วคือพระยืนก็จะมีพระยืนพระนั่งพระนอน
ค่ะ อ๋อ
อ่าอันนี้เป็นพระพุทธนิมิตพิชิตมาร
อ๋อ ค่ะ
ครับก็
ประวัติ
น่าจะประประมาณ
นู่นเลย
อายุเท่าๆกันนะประวัติศาสตร์ที่นี่ก็ยังมีเรื่องราวอีกว่าเป็นวัดที่
ค่ะ
พระเจ้าตากกับรัชกาลที่หนึ่ง
อ่าฮะ ค่ะ
มาบวชตอนเป็นเณร
อืมมาเป็นสามเณรอยู่ที่นี่ด้วย
อืม ครับ อืม
โอ้โหที่นี่ก็แสดงว่าเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆเลย
เก่าแก่แล้วมีประวัติศาสตร์เนาะอืม
อืมพระเจ้าตากสินแล้วก็รัชกาลที่หนึ่งค่ะ
ถึงว่าสิ ทำไมมีใบเสมาคู่งั้นเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราไปต่ออีกหนึ่งวัด
ขอเชิญทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะเจ้าค่ะตามกำลังศรัทธาเจ้าค่ะ
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับอีกวัดหนึ่ง
ใช่ นี่วัดอะไรคะเนี่ย
วัดท่าการร้อง
โอ
อ่าถ้าพูดถึงวัดนี้จะนึกถึงอะไร
้ ท่าน้ำตลาดน้ำอ่า
อ่าใช่เพราะวัดนี้เนี่ยเขาบอกเลยนะ
ค่ะ
เชิญไหว้พระ ถวายสังฆทาน ตลาดน้ำให้อาหารปลา
โอ
เห็นไหม้ เออมีหลายกิจกรรมที่มาถึงวัดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประวัติวัดล่ะครับเป็นไง
ประวัติวัดที่เนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะคะก็เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งเลยนะคะแล้วเขาบอกว่าจะมีวัดท่า
ครับ อืม ครับ
อีกวัดหนึ่งก็คือวัดการ้องเขาก็เลยเอาสองวัดเนี่ยชื่อมารวมกันก็คือเป็นวัดท่าการ้องนะคะแล้วสงสัยจะอีกาเยอะด้วยอ่ะอาจารย์
อืม การ้องอืม สมัยก่อนใช่ไหม
พอเข้ามาเราเห็นไหมมีมีนกกาแบบอยู่นั่นเลยใช่กรุงศรีอยุธยาเมื่อก่อนเนี้ย
อาๆๆเห็นใช่ตัวเบ้อเร่อเลย อา ครับ
นกกาจะเยอะมาก
อืม
ประมาณนั้นนะคะ
ครับ อะ ว่าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเราไปไหว้พระพิฆเนศกันนะคะพี่น้องพระพิฆเนศก็จะมีหลายปางเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ เยอะมาก
นะคะก็เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะเพื่อ
นะครับ เพื่อ ความสำเร็จนะครับ
ใช่เพื่อความสำเร็จต้องมาไหว้นี่เลยนะคะเทพพระพิฆเนศมีหลายปางมากๆเลยนะคะที่นี่นะคะวัดท่าการร้องก็จะมีพระพาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะคะก็สามารถที่จะมาไหว้สักการะกันที่นี่ได้เลยค่ะที่วัดท่าการร้องค่ะนี่เลยอาจารย์เรียกแบบว่าเป็นแบบโบราณโบราณเลยนะเขาเก็บเอาไว้ให้พวกเราได้เห็นนะเนาะนะคะเนี่ยที่วัดท่าการร้อง
ครับ
<laughs> คุยเร็วๆใช่ไหมเนี่ยนะคะถ้าใครแบบเอออยากจะไปนึกถึงอดีตเนาะก็ต้องมาที่นี่เลยวัดท่าการร้องเนาะเออสวยงามถ้าใครอยากจะมาทำบุญที่นี่นะคะวัดท่าการร้องเนาะตรงหน้าหลวงพ่อยิ้มเนี่ยจะมีเป็นโบสถ์โบสถ์เก่าแก่มากเลยนะคะแล้วก็พระพุทธรูปหลวงพ่อยิ้มนะคะก็เป็นพระเก่าแก่แล้วก็จะมีกาเสียงกาจริงๆนะพี่น้องกาจริงๆที่เขาร้องน่าจะเป็นการที่จะมามาแบบเฝ้าอยู่แถวๆนี้ที่โบสถ์นะคะก็เลยร้องตลอดเลยนกกาสาธุสาธุสาธุ
ครบแล้วสองวัดนะครับ
ใช่ ใช่
ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ครบเก้าวัด
เก้าวัดแล้วอาจารย์โอ้โห
เก้าวัดแล้ววันนี้สองวัดนะว่าจะได้กี่รูปเนี่ย
ใช่ ฮะ
ถ่ายรูปได้กี่รูป
โห แบตมันหมดอะอาจารย์
อย่างที่บอกนะครบละเก้าวัดอยุธยายังมีวัดอีกเยอะแยะมากมายเลยที่อยุธยาที่บอกว่าน่าจะไปนะบำรุงพระพุทธศาสนาใช่ไหมครับอืม
ค่ะ อืมใช่ใช่ เรามาเพียงแค่เจาะให้แค่เก้าวัด
ครับ
แต่เหลืออีกเพียบเลยนะอาจารย์เป็นหลายๆร้อยเลยล่ะ <laughs> แต่เราจะตามทุกวัดคงไม่ได้แน่เลย
ครับเยอะมาก ใช่ นะครับ ก็ใกล้ๆกรุงเทพเองใครก็
ใช่ค่ะ
คนกรุงเทพก็มาเที่ยวได้คนต่างจังหวัดก็มาได้นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นวัดนี้นะครับก็มีนอกจากมาไหว้พระแล้วก็ยังมีตลาดน้ำใช่ไหม
ค่ะ อืม
มีของกงของกินอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับมาทำบุญวันนี้เวลาหมดแล้วแต่ก่อนจากกันแจก
ค่ะ ค่ะ แจกอีกแล้ว
แจกอีกแล้ว
โอ้โหอยู่ในวัดในวานี่เราก็ต้องแจกอย่างเดียวแหละอาจารย์เพื่อ
ดีครับอืม
PNK Global ของเราแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ครับอ่า ที่ชมอยู่นะครับวันนี้แจกอะไรดี
วัด แจกโปรไบโอติกค่ะ
โปรไบโอติกช็อตนะครับเป็น
ใช่ค่ะ
สินค้าตัวใหม่ของ PNK เลยนะครับเกี่ยว่กับระบบการย่อยอาหารนะครับสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกนะครับโอเค
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
แจกกี่รางวัลดีวันนี้
สองรางวัลด้วยกันเลยนะคะ
สองรางวัลโอเคครับคำถามแล้วครับมีอะไร
คำถามมีอยู่ว่า โอ้โหง่ายๆมากเลยหรือจะยากกับท่านผู้ชมไม่รู้
ครับ อ่า
เพราะบางคนนี่ไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นไง เพิ่งมาดูตอนจบ
อ่า
วัดนี้ชื่อวัดอะไรค่ะ
โอเคผมก่อนเลยนะ
ใช่ ข้อที่หนึ่ง
วัดท่าไก่ร้อง
ฮะ อาจารย์มาแย่งกันทำไม
เอาของจริงอ่ะต้องรีบออกก่อนอืม
ไก่ร้องเหรอ
ใช่
ค่ะ แต่ของรัฐนะคะ ข้อที่สองนะคะ วัดท่าการ้องค่ะ
โอเคคำถามประจำวันนี้นะครับถามว่าวัดที่เรายืนอยู่นี้เป็นวัดสุดท้ายในเก้าวัดชื่อว่าวัดอะไรครับข้อหนึ่งครับวัดท่าไก่ร้อง
ค่ะ ค่ะ
ข้อสองวัดท่าการ้องรีบตอบมาทาง Facebook ที่อยู่หน้าจอนี้เลยนะครับ PNK Global นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคสองรางวัลนะครับสำหรับ Probiotic Shot นะครับวันนี้ผมบดินทร์ทุกครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรายการ
เกษตรสนามเป้าค่ะ ตอนเช้าๆแบบนี้เลยนะคะ
ครับผมสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ